งานของเรานะครับ สีม่วงสวยสดใส
ซึ่งจาดคือภาชนะ ที่ผู้ประดิษฐ์ทำขึ้นมีลักษณะทรงสี่เหลี่ยมจัตุรมุขปลายยอดแหลมและมีการบรรจุขนมเดือนสิบอาหารแห้งของใช้ผลไม้และอื่นๆเพื่อนำไปถวายวัดอันเป็นการอุทิศกุศลผลบุญไปให้ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว เมื่อถึงวันแรม15 ค่ำเดือน10ชาวบ้านจะร่วมกันแห่จาดจากหมู่บ้านไปยังวัดใกล้เคียงเพื่อประกอบพิธีทางศาสนา
ผมดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรม งานบุญอันยิ่งใหญ่ของอำเภอกะปงก็คืองานประเพณีวันสารทเดือน10ถือว่าเป็นงานระดับจังหวัดของจังหวัดพังงานะครับที่ได้จัดขึ้นในปี 2568 ในวันนี้
ขอให้พี่น้องทุกท่านราบรื่น งานของเรานะครับ สีม่วงสวยสดใส
ในม่านหมอกหรือว่าม่านหมอกเมืองใต้ค่ะ
ที่อำเภอกะปงครับ
พระนารายณ์ล้ำค่า
กำลังพีรัตน์โสพันธ์นะครับ
ต่อด้วย
ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอกะปง
สำนักงานสาธารณสุขอำเภอกะปงค่ะ
ท่านสาธุ
พุ่งลงไปเลยเหรอ
ดู ครับผม
นอกจากอสมแล้ว มาในชุดสีน้ำเงินออกครามคราม เอว26อก35ถ้าได้อีกมงกุฎหนึ่งจะเป็น18 มงกุฎ
โอ้เป็นเรื่องเลย นี่ มาข้างหน้า สีเลือดหมูนะ ศรีราชา ขอเสียงกับคนถือป้ายหน่อยแล้วศรีราชา ผู้ใหญ่รุ่นครับบ้านศรีราชาโดยผู้ใหญ่อนิรุทธ์ ยัง โอ้พี่นิวถ่ายอยู่ตั้งใจมากๆเลย
ตั้งใจมาก ไม่กล้ามา
ด้วยสารประเพณีวันสารทเดือน10นะครับ คารวะประธานคารวะขั้นสองคารวะฟ้าดิน
และค่ะไม่เหนื่อย
เหนื่อยแต่ก็มันเป็น
แล้วไม่ใช่คนนั่งอย่างเดียวนะนี่
ดู แม่พรแม่พรแม่พร
มาแล้วมาแล้ว
แม่พรเลย
มาพอ
โอ้สดใสลูกบัวทองเคยเขียนเป็นเพลงว่า
รักน้องพร
นี่ เริ่ม ตัวแล้วผมเคยอยู่3 จังหวัดมาก่อน
ถูกต้อง
พอได้ยินเสียงประทัดทำท่าจะออกก็เมื่อกี้ ต่อไปบ้านบางกลุ่มบ้านบางกลุ่ม
บ้านบางกลุ่มมาแล้วโดย
เคยเจอครับ
ที่จริงในอำเภอก็อยาก เดี๋ยวพอแห่ขบวนเสร็จแล้วให้นางรำชุดนี้
เป็นผ้าคาดหัวเรือ
เอาผ้าสาม
ที่
สจปลานั้นกำลังเล็งคน
ได้
ใจดวงนี้มีเพียงเธอ บอกกัน